I know you told your friend you're not okay.
ข้อมูลเชิงลึกแห่งอนาคต สิบ การคาดการณ์ผลกระทบของ เอ ไอ ในปีข้างหน้า หลังจากหนึ่งปีที่มีความก้าวหน้าครั้งสำคัญในด้านปัญญาประดิษฐ์ ภูมิทัศน์ของโลกของเราจวนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในตอนล่าสุดของ Podcast Norway Game Over ศาสตราจารย์มอร์เทนกูวินและรองศาสตราจารย์เปอร์ทานแอนเดอร์สัน ได้เปิดเผยการคาดการณ์ที่ชัดเจน สิบ ประการที่คาดการณ์ว่าปัญญาประดิษฐ์จะเปลี่ยนโฉมอนาคตของเราภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ได้อย่างไรในบรรดาการคาดการณ์เหล่านี้นักวิจัยคาดการณ์ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในการทำสงคราม ความบันเทิงการศึกษาการตัดสินใจชีวิตการทำงานการเขียนโค้ดการดูแลสุขภาพการสำรวจอวกาศและการมาถึงของผู้ช่วย เอ ไอ ในที่สุด หนึ่ง ความก้าวหน้าทางทหารที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ จุดประกายยุคใหม่ของการแข่งขันในขณะที่โลกเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตการแข่งขันด้านอาวุธครั้งใหม่ก็กำลังจะเกิดขึ้น ในอีก ห้า ปีข้างหน้าประเทศมหาอำนาจรวมถึงจีนสหรัฐอเมริกาและอินเดียคาดว่าจะพัฒนาอาวุธขั้นสูงที่ขับเคลื่อนโดยปัญญาประดิษฐ์มากขึ้นศาสตราจารย์กูดวินเตือนถึงความเป็นไปได้ที่ฝูงโดรนที่ชาญฉลาดอย่างยิ่งจะอุบัติขึ้น ซึ่งสามารถทำลายล้างครั้งใหญ่ได้ทำให้เกิดการแข่งขันอย่างไม่หยุดยั้งระหว่างประเทศต่างๆรองศาสตราจารย์แอนเดอร์สันเน้นย้ำว่า เอ ไอ กำลังมีบทบาทในสมรภูมิปัจจุบันอยู่แล้วโดยคาดการณ์ว่าจีนอาจได้เปรียบในการแข่งขัน เอ ไอ ทางการทหาร สอง เอ ไอ พลังสร้างสรรค์ในวงการบันเทิงปัญญาประดิษฐ์พร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางของวงการบันเทิงภายใน ห้า ปีคาดการณ์ว่า เอ ไอ จะไม่เพียงแต่มีความสามารถในการสร้างภาพยนตร์เพลงหนังสือและวิดีโอเกมเท่านั้นแต่ยังจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่อีกด้วยศาสตราจารย์กูดินเน้นย้ำถึงการพัฒนาอย่างรวดเร็วในด้านนี้และคาดการณ์ว่าสหภาพแรงงานเช่นสหภาพแรงงานในฮอลลีวูดจะมีอำนาจอย่างจำกัดในการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงไปนี้ สาม กระแสน้ำพลิกผันด้านการศึกษาการสอบภูมิทัศน์ของการศึกษาจวนจะเกิดการปฏิวัติการบรรยายและการสอบอาจล้าสมัยภายใน ห้า ปีเนื่องจากปัญญาประดิษฐ์เป็นตัวกำหนดวิธีการได้รับความรู้ศาสตราจารย์กูวินกล่าวมีคำประกาศที่ชัดเจนว่าการสอบอาจล้าสมัยภายใน ห้า ปีเนื่องจากความสามารถที่เหนือกว่าของปัญญาประดิษฐ์ในบางงานแม้ว่าวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยจะยังคงอยู่นักวิจัยก็คาดการณ์ว่าโครงสร้างและวิธีการจะเปลี่ยนแปลงไป สี่ เอ ไอ ในการตัดสินใจการกำหนดภูมิทัศน์ทางการเมือง อิทธิพลของปัญญาประดิษฐ์ในการตัดสินใจกำลังขยายออกไปมากกว่าการเขียนสุนทรพจน์และการสรุปการประชุมศาสตราจารย์กูวินมองเห็นอนาคตที่นักการเมืองหันมาใช้ เอ ไอ เพื่อเป็นแนวทางในกระบวนการตัดสินใจที่สำคัญลดการพึ่งพาคณะกรรมการและความคิดเห็น ของผู้เชี่ยวชาญที่ขัดแย้งกันการบูรณาการที่เป็นไปได้ของ เอ ไอ ในการตัดสินใจตั้งแต่โครงการโครงสร้างพื้นฐานไปจนถึงนโยบายด้านการดูแลสุขภาพสามารถกำหนดภูมิทัศน์ทางการเมืองใหม่ได้ ห้า พลวัตการทำงานที่เปลี่ยนแปลงงานที่มีความหมายในตลาดงานภายใน ห้า ปี บุคลากรคาดว่าจะได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแม้ว่างานน้อยลงอาจต้องอาศัยการแทรกแซง จากมนุษย์แต่งานที่เหลืออยู่จะมีความหมายมากขึ้นศาสตราจารย์กูดวินท้าทายความเข้าใจแบบเดิมๆในงานโดยเน้นที่ความต้องการทางการเงินที่เชื่อมโยงกันและการค้นหาความหมายในชีวิตความกังวลว่าใครจะได้ประโยชน์จากระบบอัตโนมัติที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เป็นจำนวนมากซึ่งอาจจะทำให้พนักงานเกิดความหงุดหงิดและการประท้วงได้ หก วิวัฒนาการของการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบไม่ต้องเขียนโค้ดการพัฒนาซอฟต์แวร์ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีคาดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่การเข้ารหัสนั้นคาดว่าจะล้าสมัยและแทนที่ด้วยการสั่งให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เขียนโค้ดในนามของมนุษย์ศาสตราจารย์กูวินเน้นย้ำถึงความสำคัญของความสามารถในการจัดซื้อและการทำความเข้าใจผลลัพธ์ที่ต้องการในภูมิทัศน์ที่กำลังพัฒนานี้ เจ็ด เอ ไอ และเทคโนโลยีด้านสุขภาพการผสมผสานระหว่าง เอ ไอ และการดูแลสุขภาพถือเป็นความก้าวหน้าในการซ่อมแซมร่างกายหุ่นยนต์จิ๋วที่รู้จักกันในชื่อนาโนโรบอทซึ่งใช้ในการวิจัยด้านสุขภาพอยู่แล้วอาจได้รับความสามารถด้าน เอ ไอ มากขึ้นภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง การคาดการณ์รวมถึงหุ่นยนต์เหล่านี้จะรักษากล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อที่เสียหายหรือกำหนดเป้าหมายไปที่เนื้องอกในร่างกายนอกจากนี้การต่อต้านวัยด้วย เอ ไอ ก็คาดว่าจะมีความโดดเด่นเช่นกัน แปด การทำงานร่วมกันของ เอ ไอ และการสำรวจอวกาศการสำรวจดาวเคราะห์ซึ่งเป็นงานที่น่ากลัวสำหรับมนุษย์อาจเป็นไปได้มากขึ้นด้วยการบูรณาการปัญญาประดิษฐ์ศาสตราจารย์กูวินจินตนาการถึงการนำหุ่นยนต์จริงหรือหุ่นยนต์เสมือนจริงมาใช้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยมีบุคคลสำคัญอย่างอีลอน มัสก์เป็นผู้นำการปฏิบัติจริงในการมอบหมายความพยายามดังกล่าวให้กับ เอ ไอ จะเห็นได้ชัดเจนเมื่อการสำรวจอวกาศเข้าสู่ยุคใหม่ เก้า ความก้าวหน้าในด้านปัญญาประดิษฐ์ที่กว้างขึ้น ปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปซึ่งมีความสามารถในการทำงานหลายอย่างได้เช่นเดียวกับมนุษย์นั้นเป็นเป้าหมายที่ยากจะเข้าใจแม้ว่าการบรรลุ เอ ไอ ทั่วไปที่แท้จริงภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง อาจไม่น่าเป็นไปได้แต่ศาสตราจารย์แอนเดอร์สันคาดหวังว่าความก้าวหน้าที่ไม่คาดคิดจะนำเราเข้าใกล้เหตุการณ์สำคัญที่ทะเยอทะยานนี้มากขึ้น สิบ ผู้ช่วย เอ ไอ ที่ขอบฟ้าคาดการณ์ความต้องการของคุณ การเปลี่ยนกระบวนทัศน์กำลังใกล้เข้ามาในวงการผู้ช่วยดิจิทัล ย้ายไปที่ Siri และ Hey Google นักวิจัยคาดการณ์การมาถึงของผู้ช่วย เอ ไอ ที่คาดการณ์ความต้องการของผู้ใช้ไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์มือถือหรือหุ่นยนต์บ้านอัจฉริยะที่ติดตั้งผู้ช่วยหุ่นยนต์สามารถปฏิวัติกิจวัตรประจำวันโดยเตรียมอาหารทันทีที่หิวโหย สรุปในขณะที่ปัญญาประดิษฐ์ยังคงเดินหน้ามุ่งสู่การเปลี่ยนแปลงโลกของเราการคาดการณ์เหล่านี้ทำให้เรามองเห็นอนาคตที่ขอบเขตระหว่างความสามารถของมนุษย์และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไม่ชัดเจนตั้งแต่สนามรบไปจนถึงความบันเทิงการศึกษาไปจนถึงการตัดสินใจและอื่นๆอีกมากมาย เอ ไอ ได้รับการตั้งค่าให้ปฏิวัติวิธีที่เราใช้ชีวิตทำงานและสำรวจ คำถามที่ยังคงอยู่ไม่ใช่ว่า เอ ไอ จะมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเราหรือไม่แต่เป็นปัญหาที่เราจะนำทางการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไรเราเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งที่รอเราอยู่หรือไม่หรือการบูรณาการ เอ ไอ เข้ากับชีวิตประจำวันของเราจะจุดประกายความท้าทายและความไม่แน่นอนใหม่ๆหรือไม่ คำตอบอาจเปิดเผยก็ต่อเมื่อเราพุ่งไปสู่อนาคตที่ถูกกำหนดโดยพลังปัญญาประดิษฐ์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ข้อมูลที่ให้ไว้ไม่ใช่คำแนะนำในการซื้อขายไม่รับผิดชอบต่อการลงทุนใดๆที่เกิดขึ้นจากข้อมูลหรือวิดีโอที่ให้ไว้ในหน้านี้สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงเราขอแนะนำอย่างยิ่งให้ค้นคว้าโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้หรือปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณสมบัติก่อนตัดสินใจลงทุน
ข่าวเพิ่มเติม ปริมาณธุรกรรมของวาฬและยอดขาย เอ็น เอฟ ที ของคาร์โนมีความโดดเด่นในช่วงนี้ ราคาของคาร์โนเพิ่มขึ้นต่ำกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับอีเทอเรียมแต่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าราคาของคาร์โนจะปรับตัวสูงขึ้นซึ่งได้รับอิทธิพลจากเหตุการณ์และการพัฒนาที่จะเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมคริปโต กิจกรรมนี้มีความโดดเด่นเนื่องจากมีรายงานว่ากระเป๋าเงินได้ถอนสินทรัพย์ที่แตกต่างกัน เจ็ด รายการจาก Binance ในช่วง สอง วันที่ผ่านมามูลค่ารวม สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สินทรัพย์ที่ถูกถอนออกได้แก่ หกหมื่นเก้าพัน เอ เอ วี อี หกจุดเจ็ดสี่ ล้านดอลลาร์ สองแสน เอ็กซ์ วี เอส สองจุดสี่ห้า ล้านดอลลาร์ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ลิงก์ เก้าแสนเก้าหมื่น ดอลลาร์ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ล้านโฟเก้ แปดแสนสี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์ หนึ่งจุดหกเก้าแปด ล้านมานา เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ เจ็ดสิบเก้าจุดสามสาม ล้านชิบะ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ หนึ่งแสนหนึ่งร้อย แบน หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ก่อนหน้านี้เชื่อกันว่าจัสตินซันใช้กระเป๋าเงินนี้เพื่อจัดเก็บ Stablecoins และอีเทอเรียมเป็นหลัก ภาคการลงทุนสกุลเงินดิจิทัลกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงโดยการแนะนำตัวเลือกการซื้อขายในกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนบิตคอยน์ อี ที เอฟ หลังจากการเปิดตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ ออกสู่ตลาดผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมเชื่อว่าการซื้อขายออปชั่นเป็นก้าวสำคัญต่อไปในการลงทุนสกุลเงินดิจิทัล เฮชิสตาร์ทอัพฟินเทคในแอฟริกาใต้ประกาศเมื่อเร็วๆนี้ว่าได้เข้าซื้อหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน อี เอฟ ที Corporation ซึ่งเป็นผู้ให้บริการการชำระเงินที่เน้นในแอฟริกาจากข้อมูลของสตาร์ทอัพการเข้าซื้อกิจการครั้งนี้ทำให้เคชิเข้าใกล้เป้าหมายที่ระบุไว้มากขึ้นในการบรรลุเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นในแอฟริกาและที่อื่นๆไวทาลิก บาเทรินจากอิธีเรียมจุดประกายการอภิปรายเกี่ยวกับจริยธรรมของคริปโตโดยเน้นความไว้วางใจของสาธารณะและการกำกับดูแลที่โปร่งใสในอุตสาหกรรม มูลค่าตามราคาตลาดของสกุลเงินคริปโตทั่วโลกในวันนี้คือ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านล้าน ปริมาณการซื้อขายการแลกเปลี่ยนคริปโตรวม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สามสิบแปดจุดเจ็ด พันล้าน ปริมาณการซื้อขายการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจรวม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง พันล้าน ปริมาณการซื้อขายอนุพันธ์รวม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ พันล้าน
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change.